คุณกำลังรับชมรับฟังเรื่องเล่าจากหมีหนังสือโดยหมีอรรถพล คำเตือนเนื้อหาภายในคลิปนี้อาจเป็นการสปอยเนื้อหาภายในหนังสือบางบท หากสนใจอรรถรสแบบเต็มรูปแบบกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่หมีหนังสืออีกครั้งนะครับผมในคลิปนี้นะครับเราก็เช่นเดิมครับยังอยู่กันกับหนังสือเล่มเดิมนะครับนั่นก็คือหนังสือเรื่องชาววังช่างเล่าเรื่องผีนะครับ ซึ่งเขียนโดยคุณจินชยาอย่างที่บอกไปในคลิปต้นๆนะครับเนื้อหาภายในคลิปนี้นะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นการเขียนขึ้นมาโดยคุณจินชยาซึ่งเป็นลูกสาวนะครับของท่านผู้หญิงพึงจิตสุภมิตรซึ่งเป็นคุณข้าหลวงชั้นผู้ใหญ่นะครับผมในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับเนื้อหานะครับภายในหนังสือเนี่ยก็จะเป็นทั้งเรื่องราวที่ ผู้เขียนนะครับคือคุณจินชยาเนี่ยประสบพบเจอเองบ้างท่านผู้หญิงพึงจิตซึ่งมีเป็นคนที่มีเซนส์นะครับก็ประสบพบเจอเองบ้างหรือ เป็นเรื่องราวที่ท่านผู้หญิงเนี่ยได้รับฟังมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มาบอกเล่าให้กับผู้เขียนได้ เขียนเป็นหนังสือเล่มนี้ออกมานะครับผม เอาละครับผม ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มในบทที่มีชื่อว่าพระราชวังดุสิตนะครับผมซึ่งเป็นบทที่ยาวเรียงต่อกัน4บทนะครับแล้วก็จะต่อกันด้วยเรื่องราวของเจ้าที่เจ้าทางนะครับแล้วก็แขกที่ไม่ได้รับเชิญ ทีนี้เรามาดูกันถึงเรื่องราวของพระราชวังดุสิตที่ท่านผู้หญิงได้ ไม่ได้ประสบพบเจอเองนะครับแต่ว่าก็รับฟังมาอีกทีนึงแล้วก็มาบอกเล่าให้คุณจินชยาฟังนะครับซึ่ง เรื่องราวใน บทแรกนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวที่คุณจินชยาเล่าให้ฟังว่าในอดีตเนี่ยนะครับคุณจินชยาเองเนี่ยเคยเป็นบรรณาธิการนะครับ คือเคยทำงานให้กับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นนิตยสารที่ชื่อว่าวิมานเมฆ ซึ่ง ก็เป็น หนังสือที่เหมือนเป็นนิตยสารท่องเที่ยวนะครับก็จะมีการบอกเล่าเรื่องราวนะครับประวัติศาสตร์แล้วก็การท่องเที่ยวในประเทศไทยต่างๆนะครับประวัติ สิ่งของหรือว่าชิ้นของสำคัญประวัติพระตำหนักประวัติเจ้านายอะไรในอดีตอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีทั้งภาคที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ในนิตยสารตัวนี้เนาะ ก็จะต้องมีการถ่ายภาพถ่ายอะไรเนาะก็จะลงไปนะครับคุณจินชยาก็เล่าให้ฟังว่า วันหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีการถ่ายภาพต่างๆเนี่ยนะครับภายในตำหนักภายในองค์พระตำหนักเองภายในบรรยากาศโดยรอบหรือถ่ายเจาะไปใน ชิ้นสิ่งของสำคัญอะไรต่างๆนะครับที่เป็นเครื่องมือ ที่เรียกว่าได้เป็นเครื่องราชูปโภคเนาะเครื่องใช้ของเจ้านายไม่ว่าจะเป็นถ้วยโถโอชามอะไรเงี้ยนะครับก็ถ่ายกันไปก็ไม่มีอะไรนะครับหลังจากที่ถ่ายภาพออกมาแล้วนะครับแล้วก็ส่งตีพิมพ์นะครับจนปริ้นออกมาเป็นรูปเล่มออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ วางจำหน่ายขายออกไปนะครับหรือว่าแจกตามหน่วยงานต่างๆออกไปเนี่ยก็ปรากฏว่า มีผู้อ่านท่านหนึ่งเนี่ยนะครับวันหนึ่งเนี่ยก็มีผู้อ่านท่านหนึ่งเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาที่สำนักงานของนิตยสารตัวเนี้ย นะครับนิตยสารวิมานเมฆเนี่ยก็โทรมาบอกนะครับบอกว่า เนี่ยไปดูภาพสิที่ลงในปกนิตยสารสิที่ลงในตัวนิตยสารเล่มนี้มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะซึ่งคุณจินชยาก็อะไรแปลกๆคือมันก็พิมพ์ไปแล้วอะเนาะก็เลยไปตรวจสอบดูนะครับพอปรากฏว่า ก็เห็นเป็นเงานะครับลางๆของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ยืนอยู่ที่ข้างพุ่มไม้นะครับลักษณะก็คือแต่งกายด้วยชุดโบราณเป็นแบบ เสื้อลูกไม้นะครับนุ่งโจงกระเบนด้วยมองกลับมาที่กล้องด้วยก็เป็นเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นนะครับที่ มีคนโทรเข้ามา ให้ทางนิตยสารไปตรวจสอบดูซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก็ ไม่ได้มีคนแต่งกายแบบนี้แล้วด้วยนะครับผมก็เป็นเรื่องราวแปลกๆเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็เป็นเรื่องราว ที่เล่ากันปากต่อปากเนาะหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ตรงนี้นะครับ ว่า สมัยก่อนเนี่ยนะครับตรงบริเวณ พระที่นั่งวิมานเมฆเนี่ยนะครับองค์พระตำหนักองค์พระที่นั่งเนี่ยก็จะมีต้นฝรั่งอยู่ต้นหนึ่งนะครับซึ่งต้นฝรั่งต้นนี้ เป็นต้นที่ จะต้อง คือปลูกมานานแล้วครับปลูกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ก็จะต้องมีการ เด็ดเอาฝรั่งเนี่ยเก็บเอาผลฝรั่งเนี่ยนะครับไปถวายเป็นเครื่องเสวยให้กับ ในหลวงรัชกาลที่5ของเราเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า พอผ่านมานะครับจนถึงยุคในสมัยยุคของ รัชกาลที่9แล้วเนี่ยนะครับก็มีคนเนี่ย ย้อนไปตั้งแต่อดีตเนาะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็ยังมีคนเด็ดแอบขโมยเด็ดฝรั่งเนี่ยไปกินด้วยความเชื่อว่าฝรั่งลูกนี้เนี่ยเป็น ฝรั่งที่มีรสชาติดีนะครับแล้วก็1คือเป็นรสชาติดี2คือเป็นของที่ขึ้นโต๊ะเสวยด้วยเนาะก็จะเลยแบบว่ามีคนแอบขโมยไปเด็ดกินบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับก็มีการตามหากันว่าแบบเฮ้ย เมื่อวานฉันยังเห็นฝรั่งลูกนี้อยู่เลยวันนี้มันหายไปแล้วแสดงว่ามีคนขโมยไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีการ หาตัวขโมยกันว่าใครเป็นคนขโมยนะครับปรากฏว่านะครับก็ไปล้อมวงแอบซุ่มกันอยู่แถวๆบริเวณนั้นนะครับเพื่อหาจับขโมยกัน ก็ปรากฏว่าเห็นตัวขโมยจริงๆนะครับผมเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มสีดำๆนะครับผมแอบมาขโมยเด็ดฝรั่งเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยที่ไปซุ่มจับ ขโมยเนี่ยก็กรูกันเข้าไปจับตัวขโมยนะครับพอไปจับเนี่ยเหมือนจะจับได้แล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่า ขโมยเนี่ยนะครับด้วยความที่มีลักษณะแปลกๆครับเป็นเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มแล้วก็มีลักษณะเหมือนเป็นเมือกเมือกอยู่บริเวณตัวด้วย นะครับไม่รู้ว่าเมือกอะไรมันเป็นแบบลื่นๆนะเนาะก็ดิ้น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 หลุดนะครับจนกระโจนลงไปในอ่างหยก อ่างหยกเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับ เป็นบ่อน้ำที่ขุดขึ้นมานะครับอยู่ ถ้าใครเคยเห็นในภาพเก่าๆเนาะก็จะเป็นอ่างน้ำ ที่อยู่บริเวณองค์พระตำหนักเนี่ยนะครับองค์พระที่นั่งเนี่ย ก็กระโดดลงไปในนั้นทั้งหมดเนี่ยก็เลยเฝ้ารอนะครับไม่ได้กระโดดตามลงไปนะเพราะว่าคนเนี่ยลงไปในบ่อลงไปในอ่างเนี่ยยังไงเดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาหายใจเดี๋ยวก็ต้องจับได้ถูกไหมครับแต่ปรากฏว่า หายไปเลยครับปรากฏว่าหายไปเลยไม่มีการผุดขึ้นมารอจนกระทั่งเช้าก็แล้ว ก็ไม่มีทั้งแม้แต่จะเป็นศพหรือเป็นอะไรลอยขึ้นมาเลยก็ไม่มีเลยก็ปรากฏว่าน่าจะเป็นเรื่องราวแปลกๆนะครับว่าเป็นผีพรายหรือเปล่าหรืออะไรที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับ ที่สันนิษฐานกันไปนะครับ ก็นี่ก็ เป็นเรื่องราวอีกเรื่องนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ มีคนเล่าอีกนะครับเล่ากันปากต่อปากอีกเช่นกันว่าบางทีเนี่ยไปนอนเฝ้านะครับองค์พระตำหนักเนี่ยอยู่บริเวณองค์พระตำหนักเนี่ยก็นอนอยู่กลางคืนนะครับก็โดนถีบออกมานอกมุ้งก็มีนะครับผมก็เป็นเรื่องราวแปลกๆเช่นกันนะครับ ทีนี้ อีกบทหนึ่งนะครับผมก็ คือทางสำนักพระราชวังเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ย ได้มีการขุดค้นเจอใช่ไหมไม่ใช่สำนักพระราชวังอาจจะเป็น กรมศิลปากรทางฝั่งนั้นนะครับมีการขุดพบนักโบราณคดีอย่างนี้ครับขุดค้นพบนะครับศิลปะ ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็คือ เครื่องปั้นดินเผาของบ้านเชียงนะครับก็มีการ ถวายนะครับ ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับซึ่งก็เป็นคิงกับควีนในสมัยนั้นเนาะก็มีคนมานำมาถวายซึ่งสองพระองค์เนี่ยนะครับก็ได้ มีพระมหากรุณาธิคุณให้นำศิลปะที่เป็นศิลปะของชาติเนี่ยนำออกจัดแสดงเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงแล้วก็ได้รับรู้ถึงศิลปะในอดีตของเราเนี่ยนะครับก็ โดยใช้ในพื้นที่นะครับนั่นก็คือพระตำหนักของพระเจ้าบรมวงศ์เธอนะครับกรมหลวงวรเชษฐสุดานะครับเพื่อใช้เป็นสถานที่จัดแสดงศิลปะบ้านเชียงนี้นะครับ ก็ยังไม่วายนะครับที่จะเกิดเรื่องราวแปลกๆนะครับโดยที่เป็นการเล่าปากต่อปากเช่นกันนะครับว่า ภายในตำหนักนี้นะครับผมพอกลางค่ำกลางคืนนะครับคนที่ไปนอนเฝ้าหรือว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นนะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่เนาะก็มักจะได้ยินเสียงแปลกๆนะครับเช่น เสียงคนคุยกันบนตำหนักนะครับผมซึ่งเป็นเสียงแบบโอ้โหค่อนข้างเจี๊ยวจ้าวเลยคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า10คนทั้งที่ ก็มีการปิดล็อกกุญแจไปเรียบร้อยแล้วแล้วใครมันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนใช่ไหมครับแล้วก็องค์พระตำหนักเนี่ยก็ไม่ได้เปิดไฟด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องราวแปลกๆที่เล่าต่อๆกันมานะครับ อีกทั้งนะครับก็ยังมีพระตำหนักสวนบัวนะครับซึ่ง พระตำหนักองค์นี้เนี่ยเป็นของพระวิมาดาเธอนะครับพระองค์เจ้าสายสุวลีภิรมย์ ก็มักจะมีคนเนี่ย ที่เป็นเจ้าหน้าที่เนาะเห็นนะครับว่ามีคนใส่ชุดไทยบ้างนะครับยืนมองมาจากชั้น2ขององค์พระตำหนักนะครับ หรือบางทีก็ยืนมองจากบันไดมองลงมานะครับบางทีก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยนะครับดังมาจากองค์พระตำหนักบ้างทั้งที่ องค์พระตำหนักเนี่ยก็ไม่มีคนอยู่นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องเล่าปากต่อปากกันมาว่า ผู้ชายคนที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับที่ว่ามาขโมย ฝรั่งเนี่ยนะครับตัวดำๆเมือกๆเนี่ย ก็ยังเห็นแบบโผล่ๆออกมาบางทีก็เห็นโผล่ขึ้นมาจากอ่างบัวอยู่หน้าพระตำหนักก็มีนะ ซึ่งอ่างบัวเนี่ยมันเป็นอ่างสำหรับเลี้ยงสำหรับปลูกบัวมันไม่น่าจะมีคนเนี่ย ลงไปอยู่ในนั้นได้แต่ก็มีคนเห็นนะครับว่า เห็นผู้ชายคนนี้อยู่ซึ่งก็ไปสอดคล้องอย่างที่บอกนะครับว่า เรื่องราวในอดีตที่เคยเล่าเราต่อๆกันมาว่าเป็นคนที่มาขโมย ฝรั่ง จากต้นเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของพระราชวังดุสิตทั้ง4บทนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ ผู้เขียนนะครับก็คือคุณจินชยาเนี่ย เล่าให้ฟังในสมัยว่า ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนจิตรลดานะครับในตอนเล็กๆเนาะ ก็ได้ยินคุณครูเขาเล่าต่อๆกันมาว่า มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเวลาเย็นแล้วเนี่ย คุณครูเนี่ย ก็ลงมาจากตึกจากอะไรหมดละนักเรียนก็กลับบ้านกลับช่องกันไปหมดละ ก็ปรากฏนะฮะว่า อาจารย์คุณครูท่านนี้นะครับลืม ของสำคัญไว้บนตึกก็จะต้องกลับขึ้นไปเอาใช่ไหมครับกลับไปเอากลับมา ก็ปรากฏว่าอาจารย์ท่านนี้ก็เดินขึ้นไปท่านเดียว ก็เดินขึ้นไปเพราะคิดว่าไม่มีอะไรหรอกก็ขึ้นไป ก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนกระพวนนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเล็กๆน้อยๆนะครับเหมือนเสียงเด็ก เด็กวิ่งเล่นกันกระพวนที่อยู่ในเท้าข้อเท้าเด็กนะครับ อาจารย์นั้นก็มองหานะฮะว่าเอ๊ะเสียงกระพวนนี้มาจากไหนเพราะว่าคนก็ลงไปจากตึกหมดแล้วเนาะแล้วอาจารย์ก็ไม่มีใครอยู่ข้างบนแล้วมีแต่อาจารย์ท่านนี้ท่านเดียวเนี่ยนะครับก็มองหาก็ปรากฏว่าก็ไม่เจอที่มาของเสียงนะครับก็เลย หลอนๆหน่อยนะครับก็เลย แต่ตอนนั้นน่ะคือใจของอาจารย์ท่านนี้ก็ยังคิดดีอยู่นะครับว่าแบบเฮ้ยหรือว่าจะมีเด็กหลงเหลืออยู่ ก็เลยไปตามนะครับลงไปตามอาจารย์ท่านอื่นๆที่รอกลับบ้านด้วยกันเนี่ยขึ้นมาช่วยหาเด็กหน่อยซิว่ามันมีเด็กหลงเหลืออยู่ข้างบนหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเกิดปิดประตูไปแล้วเนี่ยเด็กออกไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็ไปตามอาจารย์ท่านอื่นๆมาก็ปรากฏว่า พอขึ้นมาแล้วก็ตามหากันไม่เจอครับแต่ว่ายังได้ยินเสียงของกระพวนข้อเท้านั้นอยู่นะครับซึ่ง ก็มีการปรึกษาหารือคุยกันนะครับในบรรดาอาจารย์ว่าแบบเฮ้ยในสมัยนี้แล้วมันไม่น่าจะมีเด็กใส่ข้อเท้ากระพวนข้อเท้าแล้วแหละ และเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันคืออะไรทั้งๆที่ก็ตามหาคนหมดทุกห้องทุกซอกทุกมุมแล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องราวแปลกๆนะครับที่เกิดขึ้นในโรงเรียนจิตรลดานะครับซึ่งอยู่ในเขตของพระราชวังดุสิตนั่นเองนะครับก็เหล่าบรรดาอาจารย์เนี่ยก็วิ่งลงจากตึก ก็จบไปสำหรับเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม อีกเรื่องนึงนะครับก็เป็นเรื่องราวของแขกที่ไม่ได้รับเชิญนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับอาจจะไม่มีผีโบบะเนาะเป็นเรื่องราวแปลกๆว่า ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยนะครับพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เสด็จแปรพระราชฐานนะครับครั้งนั้นเนี่ยท่านผู้หญิง พึงจิตก็ได้นัดช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับเข้ามาเพื่อซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์ส่วนที่แบบว่าอาจจะมีสีซีดหรือว่าอาจจะขาดรุ่ยอะไรประมาณนี้นะครับก็นัดให้ช่างเข้ามา เพื่อมาซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์บนองค์พระตำหนักนะครับ ก็ปรากฏว่าระหว่างที่ไปดูนะครับไปดูช่างอยู่เนี่ยก็ต้องคุมเนาะเดี๋ยวหยิบของหยิบอะไรไปซึ่งเป็นของมีค่าของเจ้านายนะครับก็ไปดู ก็ปรากฏว่า เอ๊ะลักษณะเหมือนเห็นมีคนแอบนอนอยู่บนหลังตู้ซึ่งตู้มันก็สูงนะครับก็เห็นเอ๊ะเป็นเหมือนมีคนอยู่เลยเอ๊ะยังไงเนี่ยก็เลย ลองชะเง้อดูปรากฏนะครับว่ามันมีคนนอนอยู่จริงๆนะครับมีคนนอนอยู่บนหลังตู้จริงๆซึ่งท่านผู้หญิงเนี่ยก็ไปตามให้เหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่หรือว่า คนที่อยู่แถวนั้นนะครับมาช่วยกันดูซิว่ามันยังไงก็ปรากฏว่าคนที่แอบเข้ามานอนอยู่บนหลังตู้เนี่ยนะครับ เป็นผู้ชาย แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริ่งนะครับก็ น่าจะ สติไม่ค่อยดีประมาณนั้นนะฮะก็นอนอยู่ข้างบนพร้อมด้วยมือเนี่ยนะครับถือขวด ซึ่งเป็นขวดเหมือนขวดเบียร์นะครับแล้วทุบแตกเป็นปากฉลามอะถือ แล้วก็นอนอยู่ข้างบนนั้นก็คาดว่าน่าจะเป็นคนสติไม่ดีที่แอบเข้ามาในพื้นที่นะครับก็มีการจับส่งออกไปข้างนอกไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราว ที่ไม่ได้มีผีเนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เป็นเรื่องเล่านะครับว่ามีมหาดเล็กท่านหนึ่งนะครับถูกตำรวจ จับตัวนะครับในเขตพระราชฐานเลยด้วยเพราะว่าบังเอิญว่าหน้าเนี่ยไปคล้ายกับ ผู้ต้องสงสัยที่ได้รับแจ้งว่าหลุดเข้าวังมาเป็นคนสติไม่ดีเหมือนกันที่หลุดเข้าวังมาแต่บังเอิญว่าหน้าคล้ายๆกัน ก็ทำให้มหาดเล็กท่านนี้ก็เป็นเรื่องราวตลกๆที่เล่าต่อๆกันมานะครับว่ามหาดเล็กท่านนี้ก็โดนจับไปนะครับ พอไปถึงโรงพักก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยก็อธิบายยืนยันแสดงตัวตนไปนะครับว่านี่เอ้ย นี่เป็นข้าราชบริพารจริงๆที่ถวายงานจริงๆนะไม่ใช่คนที่ต้องสงสัยนะครับซึ่งคนต้องสงสัยเนี่ยก็ไปจับได้ภายหลังนะครับก็เป็นเรื่องราวแปลกๆตลกๆกันไปที่เล่าสืบต่อกันมานะครับในสมัยนั้น อีกเรื่องนึงนะครับก็เป็นเรื่องที่ช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเสด็จ ประทับณโรงพยาบาลศิริราชนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ มีคุณข้าหลวงท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อนของท่านผู้หญิงพึงจิตเนี่ยก็เล่าให้ท่านผู้หญิงพึงจิตฟังว่าตอนนั้นเนี่ย คุณข้าหลวงท่านนี้เนี่ยนะครับก็นั่งทานอาหารอยู่บนตำหนักนะครับในห้องอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ปรากฏว่าเห็นมีคนเดินเข้ามานะครับ ก็ มองตอนแรกก็เห็นเป็นเงาๆก็ยังไม่ได้อะไรพอเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ย คุณข้าหลวงท่านนี้เนี่ยนะครับก็มองเข้าไปเอ๊ะ เป็นใครอะทำไมไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยทำไมเดินขึ้นมาอยู่ ตรงนี้ได้นะครับแต่ปรากฏว่าระหว่างที่มองอยู่เนี่ยนะครับ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยนะครับก็หายวับไปกับตาเลยนะครับ ก็ทำให้คุณข้าหลวงท่านนั้นเนี่ยก็คือเหมือนกับอึ้งไปเลยว่าแบบ มันคืออะไรกลางวันสักไม่ใช่กลางวันแสกๆแต่หมายความว่า มาแบบซึ่งหน้าแบบนี้เลยเหรอคือโผล่ขึ้นมาแล้วก็หายวับไปเลยอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าขนหัวลุกนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ ชาววังช่างเล่าเรื่องผีในคลิปนี้นะครับก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ